ขอเข้ามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับสายลุยวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ พูดถึงสายลุยก็ต้องนึกถึง Ford สิคะ นี่เลยสำหรับ Ford วันนี้นะคะ พามาชมกับ Ford Ranger HiRider สี่ ประตูนะคะ คันนี้นะคะ สวยมากปี สองพันสิบเก้า เลยล่ะค่ะ ทุกคนคะวันนี้มาในบอดี้สีแดงสวยมากนะคะ มาเลยเรามาดูกันดีกว่าวันนี้คันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีของแต่งมีอะไรนิดหน่อยนะคะสอบกระจังหน้านะคะ ปรับแต่งมาให้แล้วนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งนะคะคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ข้างด้านข้างด้วย สติกเกอร์เขาแต่งมาเป็นสติกเกอร์ Wildtrak นะคะอ่ะนอกจากนั้นมาดูที่ของแต่งกันบ้างดีกว่าสำหรับของแต่งไม่ว่าจะเป็นโป่งล้อซุ้มล้อนะคะ หรือว่าจะเป็น rack หลังคานะคะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะคะ กรอบไฟทุกอย่างนะคะ เป็นสีดำสวย เพิ่มความสายลุยให้อีกด้วยนะคะ พี่บอกเลยใครชอบคันนี้นะคะ ต้องสายลุย ตัดภาพมากันที่ในส่วนของยางกันบ้างดีกว่าค่ะคันนี้นะคะจัดทรงลงแม็กมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นยางกิตินะคะ ขอบ สิบหก เลยนะคะ สวยมากใครที่ต้องการรถยนต์ที่สายลุยนะคะ ไปลุยหน่อยนะคะคันนี้จัดไปนะคะ ดูในส่วนอื่นๆกันต่อค่ะคันนี้นะคะ ด้วยความที่หูจับเขาจะเป็นสีดำด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้วยก็เราก็จะเพิ่มความรู้สึกที่สายลุยนะคะดุดันพันแกร่งมากขึ้นไปอีกค่ะอ่ะทีเด็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ข้างหลังกันต่อ เอาละค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ อยู่ที่ข้างหลังแล้วนะคะ ข้างหลังบอดี้บั้นท้ายข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามกันไป ใครชอบสไตล์นี้นะคะสายลุยนะคะ หรือเอาไปทำมาหากินนะคะ คันนี้เหมาะตอบโจทย์มากๆเลย เครื่อง สองจุดสอง นะคะ หก สปีดด้วยอ่ะอยากดูข้างในแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างในกันต่อ มาค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ด้วยความที่คันนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่เลยนะคะ ซึ่งเบาะผ้าอย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ดูดความร้อนนะคะ ไม่เก็บความร้อนนะคะ ระบายความร้อนได้ดี มาในส่วนอื่นกันต่อนะคะ ด้วยความที่พวงมาลัยเขาจะมี multifunction อยู่ทั้งซ้ายและขวาเลย มีโหมดช่วยควบคุมความเร็วด้วยนะคะ แล้วก็โหมด media นะคะ รวมไปถึงตรงกลางนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่า ซี ดี ได้เลยนะคะ แผงแอร์แยกต่างหากเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อย่างที่เราแจ้งนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดไปเลยนะคะ ออปชั่น ฟังก์ชันครบนะคะ ฟังก์ชันเยอะมากนะคะ ด้วยคันนี้เนี่ยมี book service ให้ด้วยนะคะ บอกเลยใหม่มากๆ คันนี้วิ่งประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเองนะคะ รถสวยมากเลย มีช่องเก็บแว่นตานะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างบริเวณเหนือหัวด้วยนะคะ มาเดี๋ยวนั่งข้างหลังให้ดูกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ ด้วยความที่ข้างหลังเนี่ยการตอบโจทย์ของข้างหลังนะคะ ด้วยสรีระของของเขาเองนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เหลือๆนะ พื้นที่บริเวณขาเหลือๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องเก็บเอกสารให้อีกด้วยนะคะ ไหนมาดูกันที่บาร์กันบ้างดีกว่าค่ะ ว้าว บาร์นะคะ คนข้างหลังนะคะ สามารถที่จะเอาแก้วน้ำนะขึ้นมาจิบขึ้นมาวางได้เลยนะคะ ก็มีสองที่จัดๆสวยๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากนะคะ ภายในตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่มีครอบครัวเล็กๆนะคะ อย่างเช่นครอบครัวสี่คนอย่างเงี้ยไปมาสะดวกนะคะ ในส่วนของการขับขี่เนี่ยฟอร์ดบอกเลยนะคะสายลุยช่วงล่างดี แน่นหนึบมากๆเลยนะคะคันนี้จัดไปได้เลยนะคะใครอยากทดลองขับ เข้ามาทดลองขับกันที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเปิดข้างในห้องหัวใจหลักนะคะ จะบอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยสวยมาก ใครที่ชอบสายดุดันนะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะอ่ะมาดูกันที่ภายในหัวใจหลักกันต่อค่ะอู้มีโช้คอัพคอย support ให้ด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนเราจะไม่เหนื่อยในการยกฝากระโปรงอีกต่อไปค่ะนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆย้ำเลยนะคะ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ Duratorq นะคะ ที ดี ซี ไอ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะด้วยความที่คันนี้เนี่ยเขาจะมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเทอร์โบแปรผันแบบครีบ วี จี Turbo ด้วยสำหรับใครที่ต้องการแรงม้าคันนี้เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ รถสวยมากนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งว่าคันนี้เนี่ยใหม่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวพาดูกันที่บริเวณหัวน็อตนะตามมาเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ บริเวณหัวน็อตเราเช็คนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะขันแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็บริเวณเม็ดอาร์คทุกอย่างสีแต้ม คิว ซี จากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็อ่าเนียบกริบนะคะหนึ่งคันรถทำอะไรให้บ้างนะคะ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามีเปลี่ยนแบตเป็นน้ำมันเครื่องให้ดูแลห้องเครื่องช่วงล่างนะคะ cleaning ภายนอกภายในให้อย่างสวยค่ะ มีการตรวจเช็ครถมากกว่า สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคันรถนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่จะได้รถที่มีคุณภาพไปขับแน่นอนนะคะ ขับฟรีเลือกได้เลยนะ อยากขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าอยากรับเป็นช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ได้เลย ที่สำคัญที่สุดนะคะ ตอนนี้เครดิตดีออกรถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเงิน หนึ่งร้อย บาทจบๆที่นี่นะคะ ส่งรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม บอกเลยรถสวยมากนะคะ ซอฟอร์ดคันนี้นะคะ ใครที่สายลุยสุดแกร่งคันนี้นะคะ มาจัดเลยสีแดงแบบนี้นะคะ รถสวยมากนะคะ รถวิ่งน้อยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ด้วย คันนี้ราคาสิริอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยมากเลย พร้อมแล้วนะคะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ อยู่ที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ใครอยากเข้ามาดูตัวรถด้วยตาตัวเองนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เปิดทำการทุกวัน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เข้ามาหากันได้เลยนะ หรือใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราไม่สะดวกมาหาเนาะก็ยินดีนะคะทัก inbox มานะคะ เดี๋ยวมีส่งรูปส่งอะไรให้ รับประกันนะคะ ความสวยภายใน เจ็ด วัน ถ้าเกิดว่าไม่สวยจริงยินดีคืนเงินค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องไม่ผ่านเนี่ยคืนเงินทุกบาทนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราดันทุกเคสให้แน่นอนนะคะ บอกเลยได้รถไปใช้แน่นอน ใครที่ไม่มีเครดิตเครดิตไม่ดีต่างๆนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ใช้เวลาทำการไม่เกิน สาม วันนะคะ เอกสารก็ไม่เยอะเหมือนกัน สองสาม ใบ นะคะ ไม่เยอะเลย ยังไงเปิดใจคุยกันก่อนนะคะ ทักมาคุยกันโทรหาเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ รถสวยมากพร้อมอยู่แล้ว น้องคันใหม่คันนี้รีบเลยค่ะ ใครชอบนะคะ โดนได้เลยนะคะสายลุยช่วงนี้นะคะ ใครมีทริปนะคะ ต้องจัดคันนี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้จีน่าขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ